สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแกะกล่องรีวิว Season Greeting ปี 2021 นะคะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ นี่ โอ้อันใหญ่มากเลย ก็มีใบอันนี้มาให้นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรนะคะ เราสั่งมาจากYes 24 นะคะ ราคาจำไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ อ๋อ แล้วก็โอ้ยของแถมอยู่ข้างหน้า ใช่ของแถมปะ นี่ก็มีใบนี้มาให้นะคะ แล้วก็ของแถมเป็นแบบนี้นะสำหรับYes 24 นะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ according postcard หรือเปล่า คือมันเป็นอย่างนี้ทุกคน ก็เดี๋ยวให้ดูรูปนะคะ มีจอนนี่ แทยง โดยอง จองอู มาร์ค พี่แทอิว ยูตะ ชยอน แล้วก็เฮชานนะคะ เป็นของแถมจากเว็บเนาะ ลองพยายามทำแบบนี้เหมือนที่ NCT ทำอ่ะ อุ๊ย ได้เลยทุกคน กล่องก็เป็นแบบนี้นะ ให้ดูข้างๆทั้ง4ด้าน แล้วก็ข้างหลังนะคะ เป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดดูข้างในกัน อันนี้ก็เป็นตัวฝานะคะทุกคน อันนี้เป็นเหมือนแบบเป็นกรอบมาให้อ่ะ ประมาณนี้ คือเหมือนใส่ล็อกของไว้เฉยๆค่ะ ข้างหลังก็เป็นกระดาษลังธรรมดา ชิ้นแรกเป็นอะไรเนี่ย Top Secret Document มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ มันคืออันนี้นี่เอง โอ้ยน่ารักมาก เท่มากเลยอ่ะ โอ้ย นี่รูปของมาร์กนะคะ จองอู โดยอง แทยง แล้วก็จอนนี่นะ แล้วก็ข้างหลังมันมีใบที่แบบเขียนแบบเหมือน member เขาเขียนกันเองปะ นี่จอนนี่นะคะ แทยง โดยอง จองอู มาร์ค วนมาครบยังเนี่ย จอนนี่ อีกฝั่งก็น่าจะเป็นของ 4 คนที่เหลือนะ อ้าว อ๋อ อันนี้แบบมีกระดาษเปล่ามาให้ด้วย ก็นี้มีพี่แทอิลนะคะ ยูตะ เจยอนหล่อมาก แล้วก็เฮชางอุ้ยเฮชางรูปนี้ดีมากเลยอะ แล้วก็ตัวเอกสารลับ เขาบอกว่าเอกสารลับเราก็ต้องเอกสารลับตามเขาค่ะทุกคน นี่พี่แทอิลนะคะ ยูตะ โอ้ยดีมากเลยอะเราว่ามันครีเอทีฟมากเลยชอบ เจยอน แล้วก็เฮชานนะคะ อันนี้ก็กระดาษเปล่าที่เราบอก ต่อมาก็เป็นเซตนี้น่ารักมาก คือแบบคือปกติส่วนมากเขาก็ใส่รองเท้าถ่ายแบบกันใช่ป่ะ แต่วันนี้เห็นเท้าแล้วแบบเป็นส่วนสูงจริงๆของทุกคนอะน่ารักมากเลย มีเหมือนกรอบรูปมาให้ด้วย อ๋อ นี่คือข้างหลังของไอตัว มันคือแบบนี้อะทุกคน ก็เป็นหน้า member นะ ข้างหลังจะเป็นเดือน January เดือนมกรา แล้วก็พี่ทาอิวได้เดือน February นะคะ จอนนี่ได้เดือน March นี่ ทยง เมษานะคะ ยูตะได้เดือนพฤษภา แล้วก็รูปรวมรูปนี้คือเดือน June นะคะ แล้วก็โดยองเดือนกรกฎา ก็แจยอนนะคะ August ซอจองอู September นะคะ March October แฮชาน November นะคะ แล้วก็รูปรวมอันนี้เป็นDecember เดี๋ยวเราจะลองใส่ รูปลงไปในนี้ดูนะคะ เราคิดว่ามันน่าจะเอามาไว้แบบเป็นกรอบรูปเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยทุกคนคือมันมีรอยพับมีอะไรมาให้ อ๋อ นี่มันมี รูตรงนี้กับไอ้ที่กระดาษตรงนี้นะคะ นี่มันก็จะตั้งแบบนี้เว้ย ฟีลแบบเป็นรูปเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะอะไรประมาณนี้นะ นี่ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างหน้า แล้วก็คืออันนี้เราแค่สอดรูปเข้าไปนะ แล้วก็อย่างที่เราโชว์ให้ดูว่าเมื่อกี้ข้างหลังรูปมันจะเป็นปฏิทินนะ ถ้าใครแบบว่าอยากจะตั้งปฏิทินโชว์อะไรอย่างนี้ก็ เอาด้านหลังมันออกมาใส่อันนี้นะคะ น่ารักมากเลยชอบคอนเซปต์นี้นะ แล้วว่ามันครีเอทีฟดี ชิ้นต่อมานะคะเป็นอันนี้เป็นปฏิทินตั้งโต๊ะนะ นี่ โอ้ย ชึบ เป็นแบบนี้นะคะ เปิดมาหน้าแรกก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ มี January นะคะ ข้างหลังก็เป็น พี่ทาอิว นี่เป็นยูตะนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเดือน February ที่แบบว่า NCT เกิดกันเยอะมากนะ มีทั้งโดยองจอนนี่ จยอน จองอู นี่จยอนโหยทุกคนรูปนี้หล่อมากอะจริงๆ หล่อมากมากมากอะ โอ้หล่ออะ <laughs> โอเค ข้างหลังก็เป็น March นี่เป็นแจฮยอน เอ้ย <laughs> นี่เป็นแฮชานนะคะ ก็ เดือน April แล้วก็นี้มาเป็นรูป4คนนะคะ นี่ก็เดือนเมษ นี่เป็นจอนนี่นะเท่มากเลย อันนี้ June มีวันเกิดของ แฮชานกับพี่ทาอิวใช่ไหม คือสารภาพว่าเราจำวันเกิด member ทุกคนไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราอ่านเอา อุ้ยเทโย เรื่องนี้หล่อมากเลยอ่ะ ก็ July นะคะ นี่มีวันเกิดแทยง แล้วก็ debut anniversary 5 ปี โห ปีนี้ NCT 5 ปีแล้วเนี่ย นี่โดยองนะคะ โหหล่อมาก บอดี้การ์ดสุดๆ อันนี้ก็มีวันเกิดมาร์ค นี่จองอูนะคะ เดือนนี้ไม่มีคนใน127เกิดนะ อันนี้ เป็นรูปมาร์กนะคะ แล้วก็อันนี้วันเกิดยูตะนะ แล้วก็อันนี้วันเกิดวินวินนะคะ เป็นแบบ พิมพ์เอานะ ไม่ได้เป็นลายมือ คือเรางงแล้วเราก็ไม่เข้าใจสถานะของวินวินกับ127มากๆเลยอะคือแบบถ้าพูดก็จะยาวมากก็ข้ามไปก่อน แต่ว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันว่า คือทำไมมีแต่แบบ question mark เต็มไปหมด อันนี้ก็เป็นรูปรวม5คนนะคะ หล่อมากทุกคนจริง นี่ November แล้วก็ อันรูปสุดท้ายนะคะ เป็นรูปรวมทุกคนปะที่คนเขาแซวปืนกันอะ นั่นแหละ โอ้ย รูปหล่อมาก ดีอะ นี่เป็นเดือนสุดท้ายของปีนะคะ นี่ก็หมดแล้ว ข้างหลังมีเป็นอันนี้ รายละเอียดต่างๆโน่นนั่น ชิ้นถัดมาเป็นอันนี้นะคะ เป็นรูปรวม อันนี้น่าจะเป็นสมุดรูปไหมเป็น feel photobook อะไรอย่างงี้ ก็ทุกคนรอบ้านเบสต่างๆ แปลแล้วกันนะคะ <laughs> เราไม่สามารถนะ เขาก็น่าจะเขียนข้อความสั้นๆ แบบ อวยพรหรือเปล่า นี่โอ้ยรูปดีมาก โอ้ยมาร์คนี่ประมาณนี้นะคะ เป็น feel แบบ mini photobook นะ ถัดมาก็คืออันนี้นะคะ เป็น feel สมุด น่าจะเป็น planner ไหมอันนี้ Top Secret อีกแล้วนะ มาในธีมสายลับ ให้ดูความหนานะก็หนาอยู่ ประมาณหนึ่งเลยนะ นี่เป็นตรงสันปกนะคะ ข้างหลังก็แบบมีแค่นี้นะ ก็ยังคงเป็นรูปรวมนะคะ มีจอนนี่ แต่ละคนแบบหล่อกันมากเลยอะ ก็อันนี้ก็จะเป็นพวก planner นะ เดือน มกรานะคะ มีเป็นแบบเดือนทั้ง 31 วัน แล้วก็นี่ก็จะเป็น มี checklist มี memo แล้วก็เหมือนเป็นแบบ weekly planner นะคะ นี่ ก็มีรูปไทยงหล่อมาก ก็คือคั่นด้วยรูปอะ ถัดมาก็เป็น February นะคะ ก็คือ จะมีวันเกิดของทั้ง 4 คนในนี้ที่เหลือก็เป็นเนี่ยเป็น weekly เหมือนเดิม นี่เป็นยูตะ เดี๋ยวเราเปิดอันที่มันเป็นหน้ารูปให้ดูดีกว่า นี่มีจอนนี่นะคะ นี่เจฮยอน อันนี้หลังเดือน July มีมาร์กนะคะ อันนี้หลังจากเดือน August นะคะ เป็น โดยอง โดยองอยู่ต่อจาก October นะคะ ก็มีรูป 5 คน ก็มีรูปนี้ อันนี้เป็นหน้าสุดท้ายนะคะ นี่ก็หน้าสุดท้ายจริงๆ อันนี้ปกรอง ก็เป็นสมุด planner จาก Season Greeting ของ NCT 127 นะคะ แล้วก็ที่เหลือในกล่องเป็นประมาณนี้นะคะ เราคว่ำมันลงมาเลยแล้วกันนะ อ๋อ เป็นปฏิทินแบบโปสเตอร์ประมาณนี้นะคะ มี 12 เดือนแล้วก็มีรูป 127 อยู่ นี่ อุ้ย รูปนี้น่ารัก ชอบรูปนี้อ่ะ ชอบแบบ feel อยู่บ้านไม่ใส่รองเท้าใดๆ ชอบอ่ะ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวก็อยู่ฝั่งหนึ่ง อ๋อ คือมันน่าจะมี2แผ่นนะ ก็อันนี้ อันสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้ยปวดหลังอะ มีรูปแบบเยอะมาก รูปแรกนะคะ ข้างหลังไม่มีอะไรนะ เป็นกระดาษเปล่า เป็นรูปรวมนะคะ นี่มีพี่แทอิวด้วย เราขอจับแนวนอนไปเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ต้องพลิกไปพลิกมานะคะ แทยงกับแอปเปิล ยูตา โอ้ยเราจักยูตา โดยง ชยอน ก็ครบแล้วใช่ไหม ครบแล้วนะคะทุกคน นี่เป็น น่าจะขนาดแบบไซส์ A4 นะ
อันนี้ก็เป็นของที่เราจะได้ทั้งหมดจาก Season Greeting ปี 2021 นี้นะคะ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นปีที่ดีของ NCT เหมือนกันนะ ขอให้เราได้เจอกันสักทีนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ